ขั้นตอนของการ เทปูน ใส่เสื้อ อันนี้จะค่อยแบบขยัน ต้องยืนท่าเดียวกันเนี่ยหมอมด ยืนท่าเดียวกันเนี่ย <laughs>
ความจบ ความที่ไรเนี่ยเนี่ย เออปั่นด่วนๆปั่นล่องมาเบิ่งก่อน เออ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งกินคอแล้วเขาก็ต้องหมุนไปอีกก็
อ่า
คือจังยืนเลยเนาะรถที่แพ็คไม่ได้
ครับ
วิ่งไม่ได้เลยนะ
ครับ
เออมันกินเขาล้วนๆมาลุกหรอก
เป็นไง
การเนาะลงอีกก็ลงอีกจังน้อยบ่กันนะ
ต้องปล่อยลงมาก่อนเบิ่งก่อนไม่ไหวหน่อยโว้ยหน่อย แขนแขน
แคนแคนแคน
เดี๋ยวเด้อไหล
งานจบไม่ได้
อ่ะฮะ
งานแล้วยังไงเลย
โอ้ แจ๋วแจ๋ว
คนละตำแหน่งเลยเดี๋ยวมีที่ตำแหน่งปล่อยอยู่
แล้วโบก็ไหน เอามันก็ได้
เอาตำแหน่งของรถคันนี้กี่ตัว
นะ
ไปอีกไปอีกไปอีกไปแล้ว
<laughs>
ไปอีกไปแล้ว ไป
ตำแหน่งเฮ็ด ลวดตำแหน่งเท
หมุนแห้งแต่มันก็นี่มันก็นี่ผม
ผสมอยู่ตินจังสัน
เอาไปแล้วนะ
อ่ะอันผู้นั้นแผนกโยกสิ แผนกโยกบ่
นั่งอยู่นั่นบ่ รถ รถห้อยตีรถสิบล้อกับหินไม่ถูก
ตอนนี้กำลังหมุนติ้วติ้วนะคะกำลังผสม
ด้ามนะ ด้ามนั้นไงด้ามเนี่ยครับ
เอาหน้าอะไรเนี่ย หน้าอะไรเนี่ย ไปไป ไปเลยไปขึ้น อันนี้ที่ไปไปนี่ได้นี่ เออเออเออนั่นแหละดูเลย อ่านั่นแหละ ไปก็ว่า
ตาเนี่ยมึงตายอย่างนี้
มันจะตายอยู่
โอ้ยแผนกสั่งติ
แรงมาก
เออเอ้ยผู้นั้นน่ะยืนทาปูนอยู่ <laughs>
เอ็ดตาตา ตาได้เพิ่มน้ำไป มันยังต้องแขนอยู่
เนาะ
เพิ่มอีกจังได้เลยนะ
โอ้แขนโพด
เอาหลายเอาอีกเอาอีกน้อยนึงเอาอีกน้อยนึง แขน
โอ้แขนนี่เลยอะ
ไปที่ลาดเหรอ
ทำงานค่ะ